สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะครับ ที่วัดคลองปู อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ลูกนิมิตลูกแรกนะครับ จะอยู่ในอุโบสถ
อื่นก็
เป็นการบูชาพระพุทธเจ้า
หาความสุขนะครับไม่ว่า
ลูกนิมิตลูกที่สองอยู่ทิศตะวันออก
นะครับ
หรือทิศบุรพา
มวยนะครับวันนี้
เพื่อบูชาพระอัญญาโกณฑัญญะ พระอัครสาวกองค์แรก
นะครับวันนั้นคิดว่าทุกท่านคงได้
ลูกที่สามอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าทิศอาคเนย์
นะครับต่อไปก็มีพระป่า
เพื่อบูชาพระมหากัสสปะ
นะครับเปรียบเสมือนให้ว่า
ลูกที่สี่ทิศใต้หรือทิศทักษิณ
แม่สายเสมอ
เพื่อบูชาพระสารีบุตร สำหรับลูกที่ห้าทิศตะวันตกเฉียงใต้หรือทิศหรดี
ท่านนะครับ
เพื่อบูชาพระอุบาลีเถระ
ได้บุญ
เป็นพระสาวกที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศทางวินัย
นะครับก็นะครับแจ้งลูกก็เป็นลูกที่ว่าเรา
ลูกที่หกทิศตะวันตกหรือทิศประจิม เพื่อบูชาพระอานนท์ พระสาวกผู้เป็นเลิศทางพหูสูตร
ท่านนะครับ พ่อแม่ก็ ค่อยจะมี
ลูกที่เจ็ดทิศตะวันตกเฉียงเหนือหรือทิศพายัพ เพื่อบูชาพระควัมปติเถระ
ฝ่ายทานศรัทธาจากคณะญาติธรรมนะครับ
ลูกที่แปดทิศเหนือหรือทิศอุดร เพื่อบูชาพระมหาโมคคัลลานะ
มาเป็นพ่อบ้าง
สำหรับลูกที่เก้าลูกสุดท้ายอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศอีสาน
คน
เพื่อบูชาพระราหุลเถระ
ตกน้ำ
ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศทางด้านการศึกษา
เรือนะครับเขาบอก นะครับวันนี้
สำหรับอานิสงส์การปิดทองฝังลูกนิมิต
ชอบว่าคนอื่น
จะทำให้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
ชอบฟังเสียง
ไม่เกิดในตระกูลต่ำ
จากคนอื่นเป็นส่วนใหญ่
จะสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองผิวพรรณผ่องใส
นะครับเขาบอกอย่ากันนั้นเลย
และมีอายุยืนนาน
นะครับ นำความ ค่อยๆไปนะครับถึงว่ายกไม่ไหวคณะกรรมการพร้อมช่วยนะแม่นะ
หลังจากปิดทองลูกนิมิตเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถร่วมทำบุญกับทางวัดได้หลายอย่างเช่น
ครับคุณแม่สายเสมอนะครับความจริงคือ
ซื้อโลงศพนะครับ
คุณแม่เสมอทีมสูงลูกนิมิต
เพื่อความเป็นสิริมงคล
นะครับอุโบสถวัดของปู
นะครับมีอายุยืนยาว
เริ่มได้ตัดหวายลูกนิมิต
ซื้อที่ดินถวายวัด
นะครับ
แล้วก็เสี่ยงโชค
วันนั้นก็เช่น
เสี่ยงทายต่างๆนะครับ
ได้มีโอกาส
มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับสาธุสาธุ
ท่านอาจจะได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้ว